แม่ยายเม้าท์แซ่บ คู่นี้แต่งแล้วยิ่งหวานสามีตัวติดนางเอกเอกดังตลอด เริ่มต้นชีวิตคู่สามีภรรยาอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับคู่ของนางเอกแพนเค้กเขมนิจจามิกร และรองผู้กำกับหมีพันตำรวจโทด็อกเตอร์ศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนสาวแพนเค้กได้มาอัปเดตชีวิตหลังแต่งยอมรับว่ายังไม่ชิน ตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มปรับตัวส่วน plan มี baby คิดว่าจะมีปีหน้าเริ่มศึกษาข้อมูล รวมถึงเรื่องฝากไข่แล้ว ล่าสุดสาวแพนเค้กได้เผยคลิปน่ารักๆคู่กับคุณสามีที่ทุ่มเทตั้งใจถ่ายภาพให้ภรรยาริมแม่น้ำเจ้าพระยากับวิววัดยามค่ำคืน พร้อมแคปชั่นว่า อีอาปาจิงโกถ่ายไม่รูปไม่กลับยอมกลับบ้าน งานนี้คุณแม่ของสาวแพนก็ที่จะแซวไม่ได้ว่าภรรยาอยู่ตรงไหนกล้องและคุณสามีก็จะตามไปรักกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ